สรุปงาน Apple Event เดือนตุลาคมนะครับผมมีอะไรเปิดใหม่บ้าง เดี๋ยวตี๋โอมาสรุปความน่าสนใจ หลังจากที่มีงานเปิดตัว iPhone ไปในเดือนกันยายนนะครับผมเดือนตุลาคมก็มีการเปิดตัวนะครับสินค้าใหม่ๆในปี 2021 ของ Apple นะครับผมซึ่งวันนี้เดี๋ยวตี๋โอจะมาสรุปว่ามันมีอะไรที่มันน่าสนใจบ้างในงานนี้นะครับผมงานแรก ต้องบอกว่าสินค้าแรกนะครับที่ Apple เปิดตัวมานะครับผมนั่นก็คือ HomePod mini นะครับ HomePod mini ก็คือลำโพงในฝั่งของ Apple นะครับผมที่ทำออกมาแล้วรู้สึกฮอตฮิตมากนะครับวางขายครั้งแรกเมื่อปี 2020 นะครับผมปี 2021 เนี่ยก็มีการนะครับคิดอะไรไม่ออกนะครับเพิ่มสีสันไว้ก่อนนะครับ สเปคเหมือนกันเลยนะครับผมแต่ว่ามีการเพิ่มสีสันเข้าไปเพิ่มสีเหลืองเพิ่มสีส้มแล้วก็เพิ่มสีน้ำเงินเข้ามานะครับขายในราคาเดิมนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่ง ลำโพงที่เป็นลำโพงอัจฉริยะที่ Apple ขายดีมากๆนะครับผมแต่ว่าณตอนนี้นะครับต้องบอกว่ายังไม่มีขายในประเทศไทยนะครับอันนี้ก็คือสินค้าแรกนะครับผมมาดูในสินค้าที่2กันบ้างนะครับซึ่งเป็นสินค้าที่หลากหลายคนรอคอยกันมานานมากแล้วก็มีข่าวลือกันมานานมากๆแล้วนะครับผมในที่สุดก็ได้เปิดตัวกันสักทีนะครับหลายคนคงจะรู้อยู่แล้วนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปเฉลยนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe Channel อาตี๋รีวิวให้ด้วยแล้วกันจะได้มาเจอตี๋โอแบบนี้บ่อยๆนะครับจะได้มาเจออาตี๋รีวิวแบบนี้บ่อยๆนะครับอ่ะ หลายคนรู้แล้วนะครับนั่นก็คือ AirPods นะครับผมนี่พยากรณ์ไปแล้วหลายรอบนะ <laughs> เฟลทุกทีเลยรอบนี้มาจริงๆแล้วนะครับผมนั่นก็คือ AirPods 3 นะครับ AirPods 3 ในรอบนี้เนี่ยเปลี่ยนดีไซน์ใหม่หมดเลยนะครับหน้าตาจะคล้ายๆกับ AirPods Pro นะครับผมก้านยาวๆก็ปรับให้มันก้านสั้นลงมานะครับผมเมื่อก่อนเป็นระบบสัมผัสตอนนี้ก็จะเป็นระบบสัมผัสเหมือนกันแต่ว่ามันจะต้องบีบมาครับผมบีบเพื่อกดฟังเพลงอะไรต่างๆนะครับผมฟีเจอร์อะไรต่างๆเนี่ย มีคล้ายๆเดิมนะครับแต่ว่ามีการพัฒนาในฝั่งของเสียงต่างๆนะครับผมอุปกรณ์ภายในให้มันมีความหนักแน่นของเสียงมากขึ้นนะครับผมรองรับฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Spatial Sound นะครับหรือว่าฟีเจอร์ที่ใช้ภาษาไทยว่าเสียงรอบทิศทาง มันมีการใช้งานแล้วอยู่ใน AirPods Pro กับ AirPods Max นะครับผมแต่ว่าใน AirPods ทั่วไปเนี่ยยังไม่มีฟีเจอร์นี้ก็Apple ก็ทำการนะครับผมอัปเกรด AirPods ใน generation ที่3นี้ให้รองรับฟีเจอร์นี้ด้วยเหมือนกันนะครับผมรวมไปถึงอายุการใช้งานในแต่ละการชาร์จแต่ละครั้งเนี่ยมันจะใช้ได้ยาวมากขึ้น AirPods รุ่นที่2นะครับผมมีการใช้งานได้ประมาณ5ชั่วโมงแต่ว่าในรอบนี้เนี่ยฟังได้ยาวสูงสุดเนี่ยอยู่ที่6ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็ถ้าชาร์จในตลับกล่องเนี่ยของตัวชาร์จเนี่ยรวมแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยได้ประมาณ30ชั่วโมงนะครับก็ถือว่าน่าจะเป็นที่ชื่นชอบสำหรับใครหลายๆคนที่ชอบฟังเพลงยาวๆแบบ unlimit เลยนะครับ <laughs> ในรอบนี้เนี่ยในตัวกล่องของAirPods นะครับผมจะ มีการรองรับ fast charge มาให้เลยนะครับใน gen ที่ 3 เนี่ยจะแตกต่างกับ gen ที่ 2 ที่จะต้องแบบกึ่งๆว่าจะเอาชาร์จแบบสาย Lightning อย่างเดียว หรือว่าจะเอา Wireless Charge ด้วยนะครับผมก็ รอบนี้มีให้อย่างเดียวเลย แล้วก็มีฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามาอีกอันหนึ่งก็คือทนน้ำทนฝนแล้วนะครับผมอีกหนึ่งอันนะครับก็เป็นฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Adaptive EQ นะครับก็มีมาให้ด้วยในรอบนี้คือปรับเสียงให้มันเข้ากับหูรูปหูของเรานะครับผมก็อันนี้เป็นฟีเจอร์รวมๆของ AirPods ใหม่นะครับผมราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 6,790 นะครับผมราคาก็น่าจะคล้ายๆกับ AirPods 2 ในปี 2019 นะครับผมโดยที่เป็นราคาแบบกล่อง wireless นะครับมาดูอีกหนึ่ง Product ซึ่งเป็น Product ที่หลายคนรอคอยนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปดูนะครับผมหลายคนก็ชอบฟังเพลงนะครับผมเอา AirPods มาฟังกับ iPhone นะครับอย่าลืมเลือกซื้อในฝั่งของเคสด้วยนะครับผมเคสก็สำคัญ
ใครที่กำลังมองหาเคสกันกระแทกมาปกป้อง iPhone เครื่องใหม่ของเราอยู่นะครับก็แนะนำให้ลองไปหาซื้อที่นี่ได้เลยนะครับ 425 Degree นะครับที่นี่เนี่ยเขาแบ่งความแกร่งออกมาเป็นเลเวลเลเวลให้เราเลือกได้เลยนะครับแถมยังมีการ drop test โชว์เพิ่มความมั่นใจไปอีกนะครับทีมงานอาตี๋รีวิวเนี่ยก็ลอง drop test ด้วยตัวเองแล้วนะครับกับเคสแบรนด์ Casemate ที่สามารถกันกระแทกได้ถึง 3 เมตรนะครับทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับใครอยากได้เคสนะครับกันกระแทกดีๆแบบนี้เนี่ยสามารถไปเลือกซื้อได้ที่ www.425degree.com ได้เลยฮะ
กลับมาดูในฝั่งของ product สุดท้ายในงานกันบ้างนะครับนั่นคือ product ที่ชื่อว่า MacBook นะครับผม MacBook ในรอบนี้เนี่ยมีการเปิดตัว MacBook 14 นิ้วกับ MacBook 16 นิ้ว อันนี้ก็เป็นข่าวลือที่ยาวนานมาแล้วนะครับผม แล้วก็มีการออกมาสักทีนะครับสำหรับตัว MacBook นะครับ MacBook ในรอบนี้เนี่ย หน้าจอนอกจากมีการขยับขยายให้มันใหญ่ขึ้นแล้วนะครับผมยังมีการอัปเกรดในฝั่งของสเปคของหน้าจอด้วยนะครับ หน้าจอมีการใช้หน้าจอแบบใหม่ นั่นคือหน้าจอแบบ mini LED ที่เขาเรียกใช้ว่า Liquid Retina XDR นะครับผม ก็สีดำดำสนิทนะครับผม หน้าตาของหน้าจอมีติ่งแล้วนะ <laughs> มีติ่งแล้ว มีติ่งเหมือน iPhone เลยนะครับผมบางคนชอบแต่สำหรับ ตี๋โอ ก็จะดูรู้สึกแปลกๆนิดนึงนะครับ ยังไม่ชินตามั้ง ในฝั่งของหน้าจอที่ได้จอคมๆมาแล้วนะครับผมยังมีฟีเจอร์อันนึงที่อันนี้ชอบมากๆเลย มีชื่อว่า ProMotion นะครับผมหรือที่เพิ่งใส่ในฝั่งของ iPhone 13 Pro ไปนะครับ คือสามารถ refresh rate ได้สูงสุดอยู่ที่ 120 Hz แล้วนะครับ เวลาเลื่อน scroll หน้าจอนี่ครับมันก็จะแบบ smooth มากขึ้น นะครับผม ในรอบนี้เนี่ยนอกจากนั้นน่ะยังมีการอัปเกรดในฝั่งของกล้องนะครับ อัปเกรดในฝั่งของเสียงกล้องเนี่ยรองรับ 1080 และเสียงก็มีการอัปเกรดให้มันดีขึ้นใสขึ้นนะครับผม ปุ่ม Touch Bar ถูกตัดออกไปแล้วนะครับผมจะเป็นปุ่มฟังก์ชันเหมือนเดิม กลับมาเป็นปุ่มฟังก์ชันเหมือนเดิม และอีกหนึ่งอันที่หลากหลายคนเนี่ยโดยเฉพาะคนที่ใช้งานระดับโปรเนี่ยน่าจะชอบนั่นก็คือ พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ จากเดิมเนี่ยมีแค่พอร์ต USB-C ตอนนี้เนี่ยเอาพอร์ตที่มันสำคัญสำคัญเนี่ยกลับมาหมดแล้วนะครับผมนั่นก็คือพวก HDMI นะครับผมตัว card reader นะครับมี Thunderbolt 4 มาอีก 3 พอร์ตนะครับผมแล้วก็แจ็คหูฟังนะครับ แล้วก็ที่สำคัญใครที่ชอบการชาร์จแบบ MagSafe นะครับก็คือการชาร์จแบบแม่เหล็กแบบดูดติดเนี่ยอันนี้ก็กลับมาแล้วเหมือนกันนะครับผมในรอบนี้เนี่ยมีการเปิดตัวชิปใหม่นะครับผมปีที่แล้วมีการเปิดตัวชิป M1 ปีนี้มีการเปิดตัวชิป M1 Pro และก็ชิป M1 Max นะครับผมหลายคนอยากอัปเกรดราคาเท่าไหร่เนี่ยก็เลือกอัปเกรดได้นะครับเพราะว่า M1 Pro ก็ราคาหนึ่ง M1 Max ก็ต้องเพิ่มไปราคาไปอีกนะฮะ ซึ่ง มันมีความเร็วและความแรงแบบสุดๆเลยนะครับผมราคาของ MacBook 14 นิ้วอยู่ที่ 73,900 นะคะราคาเริ่มต้นนะครับ MacBook 16 นิ้วราคาเริ่มต้นที่ 89,900 บาทนะครับผมใครอยากได้ชิป M1 Max เนี่ยก็ต้องเพิ่มราคาอีกเป็นหมื่นแล้วกันนะครับผมอ่ะวันนี้ตี๋โอก็มาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังได้รู้นะครับสเปค มีประมาณนี้แล้วก็สินค้าใหม่มีประมาณนี้เลยนะครับอย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนๆคนอื่นด้วยแล้วกันนะครับจะได้มาอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ไปพร้อมๆกันนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel ตี๋รีวิวถ้าไม่อยาก พลาดข่าวสารเด็ดๆเร็วๆแบบนี้นะครับผมอ่ะสำหรับนี้ประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ